ทีละอันพลทีละอันไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ให้ครบทุกอัน ไปไป เอามาเลยพลเอ้ยไอ้เปามาเลย มา ลบไป ทุกอันทุกอัน มาเลยมาเลยยุมาเลย ไปแล้วแตะวิ่งเลยแตะวิ่งเลยแตะวิ่งแล้วไปส่งให้เพื่อน เลยเปาแตะวิ่งเลย เร็วเวลมาเลย หลบเวลหลบทุกกรวยเลย มามามาเร็ว กีตาร์รอให้เวลมาก่อนลูก เวลเร็วเวลเร็ว วิ่ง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  มาเลยมาเลยเวลวิ่งมา เร็ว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  เอาแล้วแตะวิ่งกลับไปเลยแตะวิ่งกลับไปคืนเลยไปให้ตี้หนู มายกกีตาร์มา ไปพี่ไปก่อนเลยพี่ไปก่อนเลย เอากีตาร์วิ่งไปเลยไปส่งให้พี่หยกหนู เอามาเร็ว คนละสามรอบเร็วคนละสามรอบ มายกมาเลยให้ครบทุกอันนะ ไม่ต้องรีบร้อนอ้าวดึงกลับไปใหม่ดึงกลับไปใหม่ ทีละอันยกทีละอัน ทีละอันทีละอัน ตี้อย่าใช้มือตี้ใช้ขา อันนี้วนกลับไปวนกลับไปแล้วแตะวิ่งเลย แตะวิ่งเร็วๆเลย มามามาคนละสามรอบเร็ว ต้องได้คนละสามรอบนะ
เดี๋ยว มันถอดรองเท้าเล่นนะได้ไหม มันแน่น
ได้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 
มันแน่น นิ้วเท้าค่ะ
มาตีมาเร็วมาตีมาตีมาเร็วตีมา เอาตีวิ่งกลับเลยวิ่งกลับไปหาพี่หยกหนูไปหาพี่หยกเร็ว เลี้ยงไปหาพี่หยกเร็ว เอาเปาวิ่งกลับเลย speed เลยวิ่งเลย